สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ArtistHistTheWorld ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งประวัติศาสตร์ และแรงบันดาลใจของศิลปินระดับโลก วันนี้ผมในฐานะนักประวัติศาสตร์ จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวสุดอัศจรรย์ของสิ่งก่อสร้างที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถาปัตยกรรม แต่คือศูนย์รวมแห่งแรงบันดาลใจที่ไม่รู้จบ และที่แห่งนั้นก็คือ วิหารเซนต์บาซิล สัญลักษณ์อันโดดเด่นของกรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย คุณเคยสงสัยไหมครับว่า สถาปัตยกรรมที่วิจิตรบรรจง และสีสันอันจัดจ้านของวิหารแห่งนี้ มีอิทธิพลต่อศิลปิน ดารา นักแสดง นักร้อง หรือแม้แต่นักดนตรีที่มีชื่อเสียงก้องโลกได้อย่างไร วันนี้เราจะมาไขปริศนานั้นพร้อมกันครับ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ จะทำให้คุณมองวิหารเซนต์บาซิลในมุมที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราจะมาดูกันว่าศิลปิน 5 ท่านนี้พวกเขาคือใคร และวิหารแห่งนี้เข้าไปอยู่ในใจและผลงานของพวกเขาได้อย่างไร นี่ไม่ใช่แค่การเล่าประวัติศาสตร์ แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ห้วงลึกของความคิดสร้างสรรค์ และแรงบันดาลใจที่ไม่รู้จบ และนี่คือเรื่องราวของไทม์ชายหนุ่มชาวประมง ที่ชีวิตพลิกผันเพราะเมฆพิศวง จากความตกใจ กลัวความสับสน และความหวังที่ริบหรี่ สู่การยอมรับในโชคชะตา การค้นพบความสุขในสิ่งที่ไม่คาดฝัน และการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข บนเกาะที่ไร้ผู้คน ไทม์ไม่ได้กลับไปที่หมู่บ้านของเขาอีกเลย แต่